ปรับโค้งให้เราแล้วเราสามารถที่จะเลือกปรับโค้งแบบไหนก็ได้ ถ้าเราจะเอาใส่ด้านบนแล้วก็ขึ้นไปนะไปใส่ลากไปใส่ด้านบน ตอนนี้ผมจะขอใส่ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Expert Math Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสอนเทคนิคการสร้างตัวอักษรโค้ง โดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับสำหรับวิธีการสร้างตัวอักษรโค้ง หรือเทคนิคการสร้างตัวอักษรโค้งในโปรแกรม Photoshop นั้นนะครับ จะมีวิธีการยังไง เดี๋ยวติดตามรับชมในวิดีโอนี้ได้เลยครับ ครับณตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าจอโปรแกรม Photoshop นะครับ และนี่ก็เป็นรูปภาพที่ผมจะนำมาใส่ข้อความโค้งด้านล่างโลโก้ตัวนี้เหมือนกับที่ผมให้ดูในต้นคลิปนะครับสำหรับเทคนิควิธีการทำตัวหนังสือโค้งอยู่ใต้ โลโก้นะครับ สามารถทำได้ไม่ยากเลยนะอันดับแรกผมขออนุญาตสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ได้เอาโลโก้ตัวนี้ไปใส่กับตัวข้อความนะครับแรกวิธีการ สร้างไฟล์ใหม่ก็ไม่ยากจริงๆ ผมเคยทำในวิดีโอก่อนๆนั่นแหละนะครับ ก็คือให้เราไปที่เมนูไฟล์นะแล้วก็เลือกที่ new นะครับคำสั่ง new เสร็จแล้วเราก็ทำการตั้งชื่อไฟล์นะตั้งชื่อไฟล์ที่เราจะเซฟนะครับผมจะใส่คำว่า logo logo underscore with text ประมาณนี้นะครับ ส่วนขนาดผมก็จะเอาประมาณนี้ที่ผมเคยตั้งเอาไว้นะ โอเค ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆนี่ถ้าหากว่าใครสนใจก็กลับไปดูในวิดีโอก่อนๆได้นะครับ ตอนนี้ผมขอ set background เป็นแบบ transparent นะครับ transparent นะก็คือเป็นโปร่งใสนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดปุ่มโอเคครับ ในเมื่อเราทำการสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาเสร็จปั๊บเราก็จะได้หน้าจอเปล่าๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการเอาโลโก้มาใส่ก่อน ก่อนที่จะใส่ตัวอักษรโค้งนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะใส่ตัวอักษรก่อนก็ได้ หรือจะใส่โลโก้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างวิธีการเอา โลโก้มาใส่ก่อนนะตอนนี้คือรูปภาพ Photoshop นะรูปภาพโลโก้ของโปรแกรม Photoshop ซึ่งถ้าดูแล้วนี่ก็คือเป็นขนาดที่กว้างนะ ผมจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Crop ตัวนี้นะครับ เครื่องมือ Crop นะ Crop Tool นะ คลิกปุ๊บนะเขาจะทำให้เราทำการตัดหรือ crop ภาพ ผมจะขอ crop ภาพให้มันได้เฉพาะโลโก้มาก่อนนะ crop ภาพ แบบนี้อ่ะพอทำเสร็จปั๊บก็กดเครื่องหมายถูกตัวนี้เราก็จะได้ขนาดตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วลำดับต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการตัดพื้นหลังตัวนี้ออก จริงๆ วิธีการตัดพื้นหลังเนี่ยผมเคยสอนไปในวิดีโอก่อนๆแล้วนะครับว่า ถ้าหากว่าเป็นพื้นหลังที่เป็นพื้นหลังสีเดียวกันเนี่ยแนะนำให้ใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ ก็คือเครื่องหมาย Magic นะครับ Magic Wand Tool นะครับคลิกปุ๊บนะหนึ่งทีเสร็จแล้ว อันดับแรกเราต้องปลดล็อก เดี๋ยวนะผมขออนุญาต นะ Magic Wand Tool ใช้เครื่องมือเนี้ย Magic Wand Tool คลิกปุ๊บเราจะได้เป็นตัวโลโก้แบบนี้มาให้เราคลิกอ่ะเห็นไหมครับ ก็คือเราคลิกปุ๊บเนี่ยเขาจะทำการ เลือกพื้นที่สีที่ใกล้เคียงกันพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บวิธีการตัดพื้นหลังออกง่ายมากครับ เพียงแค่กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดครับ กดปุ่ม delete นะครับ เห็นไหมหายไปแล้วครับ เราก็จะเหลือเฉพาะตัวโลโก้สวยๆนะทีนี้เราจะเอาโลโก้ตัวนี้นะครับมาใส่ใน ไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ตัวนี้นะครับทำได้ง่ายมาก ให้เรากลับมาที่ ไฟล์ตัวนี้ เสร็จแล้วให้เลือกใช้เครื่องมือนะครับ move tool นะ move tool ตัวนี้คลิก เราสามารถที่จะเอาเมาส์คลิกเนี่ยเห็นไหมมันสามารถลากได้ แล้วก็คลิกซ้ายค้างครับ เสร็จแล้วก็ลากไปใส่ในไฟล์ที่ 2 ของเราแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ปล่อย เราจะสังเกตว่าภาพที่เราใส่มามีขนาดใหญ่นะ เราก็ทำการดึงลงมาครับดึงลงมานะดึงมุมตัวนี้ลงมา คือท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเราดึงตรงนี้มันก็ได้เหมือนกันนะดึงเหมือนกันนะครับ ดึงใช้แบบไหนก็ได้ดึง ผมจะขออนุญาตดึงให้เล็กประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มีพื้นที่ใส่ข้อความด้านล่าง พอได้ขนาดตามที่เราต้องการเสร็จปุ๊บก็กดปิด กดถูกต้องนะครับ กดปิดไป แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ การใส่ข้อความ ด้านล่างนะครับ หรือเทคนิคการใส่ข้อความโค้งนะครับ สามารถทำได้ง่ายมาก เพียงแค่ให้เราคลิกที่เครื่องหมาย Pen Tool นะ Pen Tool ตัวนี้คลิก Pen Tool นะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกพื้นที่เราต้องการจะพิมพ์ ทีนี้ผมจะขออนุญาตใส่พิมพ์คำว่า adobe นะครับ adobe adobe นะ adobe Photoshop นะครับ Photoshop Adobe Photoshop นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกเครื่องหมาย Move Tool ลากมาใส่ในตำแหน่งที่เราต้องการ นะครับ เอาละทีนี้เทคนิคนะครับ เทคนิคที่เราจะทำให้ตัวหนังสือโค้งนะครับ เทคนิคการทำตัวหนังสือโค้งสามารถทำได้ง่ายมาก เพียงแค่ให้เราคลิกที่เครื่องหมาย Tool นะ เครื่องหมายตัว T นี้คลิกหมายตัว Tool เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ข้อความนั้นๆ1ทีครับ ต่อไปให้เราไปคลิกที่ ตัว T เส้นโค้งตัวนี้ครับนะ Create Vertex นะครับ คลิกปั๊บเราจะได้ หน้าจอนะหน้าเขาเรียกว่าหน้าต่าง Dialog Box ขึ้นมาตัวนี้ สไตล์ให้เราคลิกเลือกครับ เขาจะมีสไตล์ให้เราเลือกหลายรูปแบบมากนะครับ ทีนี้ผมจะขอยกตัวอย่างการใส่โค้งนะ ก็คือตัวนี้ตัว ARC ตัวนี้คลิกปั๊บเนี่ยเขาจะมีรูปแบบโค้งให้เรานะ รูปแบบโค้งตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ เราจะปรับซ้ายปรับขวาได้หมดครับ ก็คือตัว bend ตัวนี้ bend ให้เราสามารถเลือกดูว่า เห็นไหมมันจะปรับโค้งให้เราแล้วเราสามารถที่จะเลือกปรับโค้งแบบไหนก็ได้ ถ้าเราจะเอาใส่ด้านบนแล้วก็ขึ้นไปนะไปใส่ลากไปใส่ด้านบนตอนนี้ผมจะขอใส่ด้านล่างนะครับ ผมก็จะปรับขนาดให้มัน พอดีกับโลโก้ของผมนะครับ จริงๆตัวนี้เราสามารถปรับได้นะเนี่ยปรับมันจะมีรูปแบบการปรับซ้ายขวาโค้งซ้ายขวานะถ้าเป็นศูนย์ก็จะตรงกลางพอดีตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยก็คือปรับขนาดนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับ พอผมได้ขนาดตามที่ต้องการเสร็จปุ๊บผมก็กดโอเคนะ ใช้เครื่องหมาย move tool นะฮะเพื่อที่จะดึงให้ ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะครับเราก็จะทำการตกแต่งข้อความนิดนึงนะครับ ตกแต่งข้อความนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากก็เอาเมาส์คลิกที่ move tool ทีหนึ่งนะอ่ะจริงๆคลิก move tool ก็คลิกตัวนี้ทีหนึ่งแล้วเราก็มาดูที่ layer ฝั่งขวาด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ เราเลือกอยู่ที่ ข้อความ Adobe Photoshop เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ตัวนี้ฟังก์ชัน fx นะเลือก blending option ทีนี้ผมก็จะขอใส่ stroke ให้มันหน่อยนึงนะฮะเนี่ยใส่ stroke ให้มันหน่อยนึงนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ คลิกหนึ่งทีเปลี่ยนสีก็ได้นะ ชอบสีไหนก็เลือกเอานะครับ ชอบสีไหนก็เลือกเอาได้นะอ่ะชอบสีไหนเลือกเอานะ อ่ะประมาณนี้นะครับชอบสีแดง เสร็จแล้วนะกดโอเคเลือกสีเสร็จปั๊บปรับไซส์ให้มันได้นะเราจะเอาไซส์แบบไหนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคไป เรียบร้อยนะครับสำหรับ เทคนิคการ ปรับตัวหนังสือโค้งนะทีนี้ผมดึงนิดนึงสมมติว่าเราจะใส่โค้งด้านบนก็ทำได้นะครับ ถ้าอยากจะใส่ โค้งด้านบนก็คลิกอีกทีนึงนะก็คือสร้าง ข้อความใหม่ผมจะใส่ว่าเทคนิคแล้วกันนะครับ เทคนิค สร้างตัว อักษร โค้ง เสร็จปั๊บนะครับผมใช้เครื่องหมาย move tool ดึงมาในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ต่อไปนะครับให้เลือกที่ Type Tool 1ทีนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวอักษรนั้นนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกที่ตัว T โค้งตัวนี้นะครับ เลือกสไตล์ อยากจะได้สไตล์ไหนก็ได้นะอ่ะสมมติอยากจะได้สไตล์แบบนี้แบบโค้งเยอะๆหน่อยก็คลิกโอเคนะครับ ใช้ move tool ดึงลงมาครับ มา แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมจะดึงตัวนี้ลงมาอีกนิดนึง ดึงตัวนี้ลงมาอีกนิดนึง ดึงลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ปรับ นะถ้าเราอยากจะปรับ แต่งข้อความก็ blending option นะครับ เลือก stroke นิดนึงนะฮะ ใส่สีนะครับ ใส่สีโอเคนะครับ ปรับ นิดนึงนะครับ ปรับความโปร่งใสนะ แบบนี้โอเค เรียบร้อยครับนะนี่ก็คือเทคนิคการสร้างตัวอักษรโค้งนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ